หลิงหลิงเคลียร์ปมปฏิทินแนบชิดโป๊ปจนกลายเป็นดราม่ากระฉ่อน เพิ่งเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉากกับกรณีปฏิทินช่องสามเซตที่มีพระเอกตัวท็อปโป๊ปธนวัฒน์ถ่ายร่วมกับสี่สาวดาวรุ่งหลิงหลิงออม พาย และมิ้นรัน ซึ่งภาพความใกล้ชิดระหว่างหลิงหลิง และโป๊ปจุดชนวนความไม่พอใจต่อการทำงานของช่อง ที่ไม่ save นักแสดงหญิงจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นกระแสดราม่าทำให้แฟนๆ ทั้งสองฝ่ายออกโรงด่าทอกัน และการรวมทั้งพาดพิง ศิลปินทั้งสองฝ่ายในทางเสียหายในโลกโซเชียล แต่ทางช่อง สาม ได้มีการร่อนจอมอสามภาษาออกมาปกป้องฝั่งของโป๊ปเพียงฝั่งเดียว และแทบจะถือว่าเป็นครั้งแรกในกรณีแบบนี้ที่ทางช่องมีการ take action สร้างความไม่พอใจให้แฟนๆ ของหลิงออม และเหล่านักแสดงหญิงคนอื่นในช่องจนออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ช่อง สาม ปฏิบัติ และดูแลนักแสดงหญิงให้เท่าเทียมกับนักแสดงชาย ผ่านแฮชแท็กแฮชแท็กช่องสามทรีตนสด หญิงให้เท่าเทียม จนทางช่อง สาม ต้องร่อนจอมออีกฉบับ เพื่อชี้แจงกับแฟนๆ ว่า มีการปกป้องดูแลหลิงออม และดำเนินคดีทางกฎหมายไปแล้ว เพียงไม่ได้แจ้ง เพราะเป็นความต้องการของนักแสดงที่ไม่อยากให้เป็นกระแสข่าวใหญ่โต ล่าสุดหลิงหลิงศิริลักษณ์และออมกรณ์นภัสออกมาให้สัมภาษณ์เคลียร์ดราม่าที่เกิดขึ้น เรื่องปฏิทินว่า จริงๆ มันก็ตาม brief ก็อยากให้ทุกคนอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงเกิน จนทำให้ฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกไม่ดี หลิงไม่ได้ไม่รู้สึกไม่สบายใจในการทำงาน หลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดง หรือพี่ๆทีมงานเขาก็คง save เราอยู่ตลอด เราสองคนเองก็โอเค ไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่ได้ รู้สึกว่าเราถูกไม่ให้เกียรติ โดยว่าที่เราทำงานในวงการเวลาถ่ายรูป หรือเวลาทำงาน มันก็จะมีโอกาสใกล้ชิดกันนิดหนึ่ง ภาพที่ดูมันชิดกัน มันอาจจะด้วย เพราะเลนส์และมุมและมีหลายคนก็อยากให้ทุกคน อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงเกินจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ต้องรู้สึกไม่ดี แต่ก็เข้าใจแฟนๆ เพราะเขารักและเป็นห่วงเรา แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วย เราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใคร ตอนวันที่ถ่ายพี่โป๊ปก็ช่วยเหลือพวกเราหลิงมองว่าพี่โป๊ปก็เป็นผู้ร่วมงานผู้ชายที่นิสัยดี ซึ่งถ้าหลิงรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ดีหลิง จะไปกระซิบกับทางพี่ๆทีมงานเองครับ